สาม เพื่อเป็นการเผยแพร่และให้ความรู้เกี่ยวกับกฎกติกาตอนประเพณีหน่วยงานประกอบด้วยสี่ทีมคือ ทีมที่หนึ่ง ทีมป้องกันหนึ่ง งานป้องกันปราบปรามและงานจราจร ทีมที่สอง ทีมที่สี่ ทีมงานสอบสวนร่วมกับงานดำเนินการสำหรับกีฬาที่จะให้มีการแข่งขัน คือการแข่งขันฟุตบอลประเภทเจ็ดคน บัดนี้ได้เวลาอันแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีหน่วยงานสถานีตำรวจภูธรศรีนครินทร์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลัง
ไม่เคยเล่นเลย แล้วมาแข่งกัน อาจจะเป็นอาทิตย์ที่สองหรือสามเดี๋ยวค่อยตกลงกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว อ่าก็ขอเปิด ปีสองห้าหกศูนย์ณบัดนี้ครับ
ทำความเคารพผู้กำกับการประธานในพิธีทั้งหมดแถวตรงตามระเบียบพัก
ฝ่ายกิจกรรมนะครับอ่ามาแล้วครับ เยี่ยมมากครับ
ที่มาป่ะนะที่มาป่ะ
ถึงอาจจะปีต้องอยู่ในนั้นนั่นนั่นเอา
ได้อะคม